สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับเคยคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าการเลี้ยงวัวขุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันมีกำไรหรือว่าขาดทุนกันแน่ นะครับนะ วันนี้ผมจะมา พาพี่น้องเนี่ยหาความรู้นะฮะเกี่ยวกับ ต้นทุนกำไร ในการเลี้ยงวัวขุนนะฮะ อาจจะไม่ละเอียด 100% แต่ว่า ข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์ แก่พี่น้อง FC มากๆโดยเฉพาะมือใหม่นะครับนะเดี๋ยวไปดูกันว่า ต้นทุนการเลี้ยงวัวขุน มีอะไรบ้างแล้วก็กำไร คิดยังไงบ้าง ไปติดตามกันครับ ครับผมก่อนที่เราจะรู้ว่าต้นทุนเรามีอะไรบ้างเนี่ย <coughs> เราต้องรู้ก่อนนะครับพี่น้องครับว่าวัว เราจะขาย ได้ในกิโลละเท่าไหร่นะฮะ <coughs> ผมจะตั้งไว้ที่ กิโลละ100 บาทนะครับนะอันนี้คือแบบเป็นวัวที่โตเต็มที่นะครับอัตราการโตหรือว่าอัตราการแลกเนื้อของเขาเนี่ยผมคิดที่1กิโลกรัมต่อวันนะครับนะ เอาละครับทีนี้มาดูต้นทุนนะฮะต้นทุนก็คือ ค่าตัวหมายถึงว่า ค่าวัวที่เราซื้อเข้ามานั่นแหละครับคือค่าตัว นะฮะผมคิดไว้ที่ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนี่คือรวมทั้งหมดแล้วนะครับคือรวมค่าขนส่งรวม ค่า <coughs> อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเดินทางนะฮะนั่นคือแบบว่าเราบวกไปแล้วนะครับบวกไปแล้วก็คือ ตีไปวัว หนักประมาณสัก300กิโลนะฮะอันนี้คือตีรวมๆนะครับนะ ประมาณ300กิโลค่าตัวก็ประมาณ 30,000 บาทนั่นคือต้นทุนอันที่1นะครับ ส่วนต้นทุนอันที่2นะฮะต้นทุนอันที่2ก็คือค่าอาหารข้นนะ ค่าอาหารข้นเนี่ย ผม ตีไป เป็นราคากลางๆนะครับตีราคากลางๆก็คือ วัวเนี่ยมันจะกินอยู่ประมาณ 5-7 กิโลกรัม ต่อตัวต่อวันนะครับผมคิดที่6กิโลกรัมนะครับพี่น้องครับ6กิโลกรัมก็เอามาคูณด้วยราคาอาหารข้นต่อกิโลกรัมนะครับว่า ต้นทุนเราซื้อมาได้เท่าไหร่ผมคิดที่กิโลกรัมละ10 บาทนะอันนี้อาจจะสูงไปนิดนึงหรือว่า บางฟาร์มก็อาจจะไม่ถึงนะครับก็เผื่อไว้นะครับนะก็ตกวันหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ60 บาทนะครับเพราะว่าวัวมันกิน6กิโลนะครับคูณ10เข้าไปก็60 บาททีนี้ มาดูต้นทุนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวก หญ้าพวกฟางนะครับพวก ยาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยาบำรุงยาวิตามินยาฆ่าเชื้อยา อะไรก็แล้วแต่ที่ก่อนที่เราจะเอามาขุนเนี่ยยา ฝังหู ทำหมันนะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ ตัวละประมาณ10 บาทนะอันนี้คิดต่อวันนะครับนะรวมแล้วเป็น70แล้วนะครับต้นทุนในค่าอาหารแล้วก็ค่าจัดการต่างๆเนี่ย รวมเป็นต้นทุน70 บาทนะครับ เอาละครับทีนี้ มาดูกันว่า สรุปแล้วเนี่ยนะสรุปแล้วต้นทุนทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็น 30,000นะครับ 30,000นะฮะบวกด้วยค่าอาหารนะฮะ70 บาทนะครับต่อวันนะครับ70 บาทคูณด้วย30 30 ก็คือ1เดือนนะครับคูณด้วย5นะฮะก็คือจำนวนเดือนที่เราขุนนะครับผมจะตั้งไว้ที่ขุนที่5เดือนนะฮะก็รวมแล้วประมาณ 10,000 กับ 500 บาทนะครับนี่คือเป็นต้นทุนแล้วนะครับนะ รวมกับค่าตัวค่าอาหารทั้งหมดเนี่ยค่าจัดการทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 40,000 กับ 500 บาทนะครับคิดง่ายๆเลยนะครับนะ 40,000 กับ 500 บาทเนี่ยทีนี้มาดูว่าการคิดกำไรเราคิดยังไงนะครับ สมมุติว่านะฮะสมมุติว่าวัวตัวนี้เนี่ยเราขุนได้ 500 กิโลกรัมนะครับ ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า ขายในกิโลกรัมละ100 บาทหรืออาจจะต่ำกว่านั้นหรืออาจจะมากกว่านั้นเป็นราคากลางที่ผมตั้งเอาไว้นะครับนะ <coughs> ก็ ขายได้ทั้งหมด 50,000 บาท ขายได้ทั้งหมด 50,000 บาทมาลบต้นทุน 40,000 กับ 500 บาทก็จะเหลือกำไรทั้งหมดนะครับ 9,500 บาทต่อเดือน ไม่ใช่ครับขออภัยครับต่อตัวแล้วก็ต่อ1รอบขุน1รอบขุนก็คือ5เดือน นะครับนะ นั่นนะครับนั่นก็เป็นต้นทุนแล้วก็ กำไรที่ พี่น้องจะ สามารถทำได้นะครับทีนี้ มาดูว่า ต้นทุนนี้มันคงที่ไหม กำไรนี้มันคงที่ไหมผมตอบได้เลยว่าไม่คงที่ครับพี่น้องครับเพราะว่ามันมีตัวแปรสำคัญอยู่ประมาณ5ข้อนะครับ5ข้อทั้งหมดเนี่ยผมเริ่มที่ ค่าตัวนะครับข้อที่1คือค่าตัววัวที่เราซื้อเข้ามานั่นนะครับซื้อเข้ามาขุนเนี่ยบางคนนะฮะอาจจะไม่ได้ซื้อที่ 30,000 นะครับบางคนอาจจะซื้อที่ 25,000 บางคนอาจจะซื้อที่ 28,000 หรือ 30,000 ต้นๆ ประมาณนี้นะฮะก็ขึ้นอยู่ที่ตัวแปรตัวนั้นด้วยนะครับก็เอามาบวก มาลบเป็นต้นทุนเหมือนกันนะครับถ้าซื้อได้น้อยนะฮะแล้วขุนให้ได้500โลเหมือนเดิมเนี่ยกำไรก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวแปรข้อที่2ก็คือค่าอาหารนะครับ ค่าอาหารเนี่ย ก็จะ ใครที่หา อาหารราคาถูกได้นะหมายถึงอาหารข้นนะครับนะ คนที่จะหาราคาถูกได้ก็คือ1นะครับ ซื้อในปริมาณที่เยอะนะฮะ2ซื้อวัตถุดิบนะฮะมา ผสมเอาเองนะฮะรวมทั้งเครื่องมือเครื่องจักรด้วยนะครับก็ต้องเอามาขุนเอาเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเต็มที่นะผม กะไว้นะไม่เกินน่าจะไม่เกิน8บาทนะนี่คือต่ำที่สุดแล้วนะครับที่เคยได้ยินมานะครับสูงที่สุดก็อยู่ประมาณ 11-12 บาทหรือ 13 บาทประมาณนั้นนะครับก็ ผมก็คิดเป็นราคากลางให้นะฮะก็ผมคิดไปที่10 บาท ทีนี้ตัวแปรข้อที่3นะครับ ก็คือราคาวัวณวันที่เราขายนะฮะ ราคาวัวณวันที่เราขายเนี่ย มันก็มีขึ้นมีลงนะครับตาม ช่วงตามเทศกาลตาม เวลาที่เราขายบางทีก็95บ้างบางทีก็101บ้างบางทีก็102 103บ้างนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมมีเทคนิคการขายมาฝากนิดนึงนะครับอันนี้คือผมได้มาจากผู้มีประสบการณ์นะครับ เทคนิคการขายตรงนี้ก็จะประมาณว่าถ้าเกิดว่าเป็น ลูกค้าประจำนะครับที่ซื้อขายกันกับเรามาเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยก็คือแบบต่างฝ่ายต่างดูแลกันนะก็อาจจะตึงให้เขาได้นิดหน่อยนะฮะอย่างสมมุติ เราเปิดไว้ที่100เนี่ยก็ตึงๆให้เขานะฮะ98 99 100อย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ลูกค้าขาจรหรือว่า นานๆมาทีหรือว่าโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ก็ เราก็สามารถบวกขึ้นไปได้นะครับ2บาท3บาทอย่างเงี้ยไม่น่าเกลียดนะเพราะว่า เขาไม่ได้เป็นมาอุดหนุนเราประจำก็บวกได้นะ102 103ประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับ <coughs> ตัวแปรข้อที่4นะฮะก็อยู่ที่นี่แหละครับ น้ำหนักวัวที่ขุนได้ บางคนขุนแล้วไม่ขึ้นก็มีนะครับบางฟาร์มบางตัวนะ บางตัวขุนแล้วขึ้นดีก็มีขุนแล้วขึ้นดีก็มีก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งตัวแปรเลยนะฮะสมมติว่าขุนแล้วได้แค่400โล450กิโลอย่างเงี้ยก็จะหนักหน่อยนะครับแต่บางตัวขึ้นถึง600 650หรือ700อย่างเงี้ยอันนั้นก็คือแบบ เห็นเลยนะครับกำไรล้วนๆเลยนะฮะ <coughs> นะครับพี่น้องครับ ตัวแปรข้อที่5นะฮะตัวนี้ก็สำคัญนะบางคนอาจจะคิดบางคนก็อาจจะไม่คิดก็คือ ใช้วัวในคอกเข้ามาบางฟาร์มเขาก็ตีไว้ที่ 25,000 บางฟาร์มก็ตีไว้ที่ 30,000 นะฮะแล้วแต่เลย แล้วแต่ว่าแต่ละฟาร์มแต่ละคอกเนี่ยจะตีค่าตัวเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ต้องตีตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกกำไรของพี่น้องอีกทางหนึ่งนะครับที่ มีวัวลูกคอกที่ใช้เอามาขุนนะครับนะ ครับพี่น้องครับอีกหนึ่งอย่างนะที่ลืมไม่ได้เลยก็คือค่าแรงนั่นเองนะครับนะอาจจะเป็นค่าจ้างของลูกน้องหรือว่า เป็นค่าแรงของตัวเองนะครับพี่น้องครับก็สามารถสรุปได้ ง่ายๆเลยนะครับว่า ขุนวัวเนี่ยขาดทุนหรือกำไรนะครับผมจะสรุป ให้ฟังเลยว่า ถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยเลี้ยง น้อยนะฮะเลี้ยงจำนวนที่ไม่มากเลี้ยงน้อยๆ5ตัว10ตัวเนี่ย ถ้าคิดจะทำเป็นอาชีพหลักเนี่ยไม่ได้แน่ๆพี่น้องครับยังไงก็ไม่พอ นะฮะเพราะว่า ราคากำไรที่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวแปร 4-5 ข้อที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำในปริมาณที่เยอะนะฮะทำในปริมาณที่เยอะ ก็อาจจะพออยู่ได้หรือว่าอาจจะ ทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับอย่างที่ผม ไปเจออย่างฟาร์มใหญ่ๆมาเนี่ยก็เป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับนะก็ คิดง่ายๆนะครับนะราคา วัวที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือ กำไร30 บาทต่อวันนะครับสมมติว่าพี่น้องมี10ตัวก็คูณ30เข้าไป นะสมมติพี่น้องมี100ตัวก็คูณ100เข้าไป สมมติพี่น้องมี500ตัวก็คูณ500เข้าไปนั่นคือกำไรต่อวันนะครับกำไรต่อวันนี่70 บาทนี่คือคิดในราคาที่สูงแล้วนะครับนะผม คิดว่านะครับคงจะ พออยู่ได้นะครับสำหรับคนที่อยากทำเป็นอาชีพแต่ทำเป็นอาชีพเสริมยังไงก็พอได้แน่ๆนะครับงั้นก็ ลองไปทำแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมให้พี่น้องไปเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อาจจะไม่ 100% นะครับนะแต่หวังว่า น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยแหละสำหรับ มือใหม่นะครับนะ ตรงนี้เนี่ยคงจะพอให้พี่น้องได้ นึกออกได้ ทำบัญชีได้นะครับว่าการขุนวัวเนี่ยมันมีต้นทุนอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ น่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับสำหรับ คนที่อยากจะเลี้ยงวัวขุนบ้างนะฮะหรือว่าอยากจะลองทำดูบ้างนะฮะแนวทางนี้ข้อมูลนี้ผมว่า มีประโยชน์แน่ๆนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะแต่ว่าสำหรับมือเก่าแล้วเนี่ยอยากจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้บอกข้อมูลได้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ